<laughs> สามตัวตรงๆจ้าสามตัวตรงๆเลยสามตัวตรงๆเลยนะเจ้าค่ะ <laughs> เอาเร็วยังไม่สำลิดผลเร็ว เอาให้ได้สามตัวตรงๆนะเจ้าค่ะ อันนี้วันนี้วันเกิดน้องนาค่ะ วันนี้น้องนาจะมาเขย่าเซียมซีขอหวยตามตัวตรงๆเลยนะเจ้าค่ะ เอาเร็วๆตั้งใจดีๆ เอาอึบอึบอึบขึ้นมา อึบขึ้นมา เอา เอา เอาเลย <laughs> เอาดีๆล่นมายัง เอาเลขอะไร เดี๋ยวดูก่อนนะ อ้าว โอเค ได้มาแล้วค่ะ โอเคนะคะ ไม่เอาอีกตัวเหรอ เอาสองตัวนะ โอเค สองตัวได้แล้วค่ะ